สบคเขาบอกเขาจะซื้อวัคซีนเพิ่มช่วงเดือนสิงหาคมเขาบอกว่าวัคซีนที่ประเทศไทยใช้อยู่มันมีคุณสมบัติค่อนข้างจำกัด
อืม
ในการป้องกันไวรัสสายพันธุ์เดลต้ารวมๆกันเนี่ยเขาบอกทั้งหมดนะสามสิบสองล้านโดสด้วยกันที่พี่โอไปตรวจ
ฉีดวัคซีน
ตรวจภูมิกันมาอยู่
ซิโนแวค สองเข็ม
ครับ
เดือนมิถุนาพอพ้นสองเดือนกว่าก็เลยไปดูซิว่าเขาบอกภูมิคุ้มกันไม่มี
ครับ
นะก็เลยไปตรวจภูมิคุ้มกัน
ครับ
ภูมิคุ้มกันผมแน่นหนามากครับฉีดซิโนแวคสองเข็มภูมิคุ้มกันเขาบอกมาตรฐานต้องอยู่ระดับแปด ศูนย์จุดแปดสิบ
ครับ
ของผมเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่ครับพี่โอ
สิบเอ็ดจุดสองห้า
เรื่องของวัคซีนเองก็มีความคืบหน้ามากยิ่งขึ้น
เออ
สบคเขาบอกเขาจะซื้อวัคซีนเพิ่มครับพี่โอ
ซื้ออะไร
ซื้อวัคซีนเพิ่มเนี่ยช่วงเดือนสิงหาคมเดือนกันยายนเขาบอกว่าวัคซีนที่ประเทศไทยใช้อยู่มันมีคุณสมบัติค่อนข้างจำกัด
อ่า อืม
ในการป้องกันไวรัสสายพันธุ์เดลต้า
อืม
เขาเลยบอกว่าต้องมีการซื้อเพิ่ม
อืม
รวมๆกันเนี่ยเขาบอกทั้งหมดนะสามสิบสองล้านโดสด้วยกัน
อืม
มีไฟเซอร์เนี่ยพอเข้าใจได้
ครับ
สิบล้านโดส
เออ
เพราะเขาบอกว่าวัคซีนที่มีอยู่เนี่ยมันดูเหมือนว่าจะป้องกันไฟ ป้องกันเดลต้าไม่ได้แต่ไฟเซอร์มันน่าจะป้องกันได้แต่อันนี้ซีโนแวคยังมาอีกนะพี่โออีกสิบสองล้านโดส
อืม ซื้อไฟเซอร์ตอนนี้ไฟเซอร์ที่เราสั่งซื้อมายัง
ยังยี่สิบล้านโดสยังไม่มา
โอเคเข้าใจได้ ซื้อความหวังว่าเราจะได้ ส่วนชิโนแวค ไม่ต้องเป็นความหวังครับ ยาทันใจครับ ยาทันใจสิบสองล้านโดส
ครับ
เราเป็นลูกค้าพิเศษครับ เขาผลิตให้เราเป็นกรณีพิเศษ เอามาใช้แก้ขัดไปก่อนแก้เคล็ดแก้ยอก แก้ช้ำอกช้ำในแก้ช้ำเลือดช้ำหนอง
ครับ
ชิโนแวคสิบสองล้านโดสผมเนี่ย test ไปแล้วนะคุณรู้ป่ะ
ติดตามอยู่ฮะติดตาม
ผมเนี่ย ผมให้ฉีดฉีดวัคซีน
ที่พี่โอไปตรวจ ตรวจภูมิกันมาอยู่
ชิโนแวค สองเข็ม
ครับ
เดือนมิถุนาพอพ้นสองเดือนกว่า ก็เลยไปดูซิว่าเขาบอกภูมิคุ้มกันไม่มี
ครับ
นะก็เลยไปตรวจ ภูมิคุ้มกัน
ครับ
ภูมิคุ้มกันผมแน่นหนามากครับ ฉีดชิโนแวคสองเข็ม ภูมิคุ้มกันเขาบอกมาตรฐานต้องอยู่ระดับ แปด ศูนย์จุดแปดสิบ
ครับ
ของผมเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่ครับพี่โอ
สิบเอ็ดจุดสองห้า
เท่าไหร่นะฮะ
สิบเอ็ดจุดสองห้า
พูดพูดไม่ออกเลย
เออ
สิบเอ็ด
คุณคุณวิลาสินี ไปตรวจเหมือนกันฉีดแอสตราเซเนกาไปหนึ่งเข็ม
ครับ
ไปตรวจเหมือนกัน เจ็ดสิบแปดสิบนน
ขนาดคุณฟางฉีดแค่เข็มเดียวก่อนนะแอสตราเนี่ย
ใช่ ผมขอสู้ผมไม่ได้ ภูมิคุ้มกันผมเข้มแข็งมาก เพราะนั้นการนำเข้าวัคซีนชิโนแวค ยาแก้ช้ำอกช้ำในแก้เคล็ดขัดยอกทันใจ ได้กุศลแรง มาใช้ นะครับเป็นยันกันผีไว้ก่อน
ครับ
ส่วนวัคซีนอื่นๆเสนอซื้ออีกเท่าไหร่
เขาบอกอีกสิบล้านโดสภายในปีนี้อ่าเนี่ยก็รวมกันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสามอันก็สามสิบสองล้านโดส
รอไปเหอะ รอไปเหอะ บ้านเราจะมีวัคซีนเท่าที่มีอยู่ คือชิโนแวคกับแอสตราเซเนกาเท่านั้น วัคซีนที่ดี เอายันมากันผีไว้ก็ได้ เอาเสียงมาเคาะกัน ขโมยไว้ก็ได้
ครับ แต่วันนี้เขาบอกคอรอมอเดี๋ยวจะมีการเคาะวางจ่ายเงินมัดจำซื้อไฟเซอร์แล้วนะพี่โอ
หนู ถ้าจะทำแบบนี้นะ ไม่ต้องเลย เลิกระบบครับอนุมัติ อนุมัติอนุมัติและไปเข้ามติครม.สั่งซื้อมันล่วงหน้าจ่ายเงินล่วงหน้าได้ไหมไม่ต้องเข้าครม.ประชุมครม.กันออนไลน์ได้ไหมสองสามคนลงสัตยาบันในการซื้อ อย่าใช้เงื่อนไขการตีเช็ค โดยมติครม.มาปิดกั้นการซื้อวัคซีนให้กับประชาชนคนไทยโดยเด็ดขาด ความล่าช้า คือความอยุติธรรมฉันใด ความล่าช้าในกระบวนการตัดสินใจ ในการควานหาวัคซีนมาดูแลคนในชาติ ก็เป็นการทำลายโอกาสของคนในชาติเช่นเดียวกันครับ